ปล่อยสองยายคุยกันอยู่อันนี้หนูพาเข้าหน้าบ้านเลยหนูพาเข้าหลังบ้านนะยังไงเมื่อคืนนี่จำได้ไหมแต่นี่เดี๋ยวอีกสักพักมาลดน้ำฮะ<า>เน่อีกคาอากเตอร์ยิบุตอากเตอร์ฟอร์มเมเดอร์โอเพนนิดออฟสโตดน,น,นั่นแหละ หนูลืมขนมปังอีกแล้วทุกคนเขาจะดา่าหนูไหมไม่ออกไม่ได้ตัวใหญ่เกินไปตอนนี้ถ้าถ้าพี่ๆทุกคนถามหนูเรื่องไอเรื่องตัวเครื่องบินใช่ไหมต้นอะไร,รอ่ะมันเป็นดอกไม้ไม่ใช่ของกินหรอหนูคิดว่าใบัวบ,บก ไม่ใช่โอ้มันเป็นต้นไม้แบบนี้อยู่ทําไงให้ดูวะฉีกออกมาได้ไหมเป็นสีนี้วิ้งต้นนี้น่ารักอ่ะหูอยากได้พี่ขเขาเรียกต้นอะไรอ่ะอะไรเนี่ยมีลายสีด้วยีนหนูเอาสองต้น ให้หนูเอาส่งต้นแบบต้นแบบหนึ่งก่อนโอ้ยขอมุดนยะ <c oughs> นี่นี่ได้สองต้นนี่บ้านเรามีนะบ้านเรามีต้นเนี้ยอะเดี๋ยวจะถือไปยังไงไว้หลังบ้านให้หนูอุ้มต้นหนึ่งก่อนนะอุ้มต้นหนึ่งโหกุหลาบแม่ต้อง รดน้ําต้นไม้อันนี้ตน้นไม้คือยังยังไม่มาเ er er ยอะนะที่จริงพรุ่งนี้ต้องไปซื้ออีกโอ้หหนูจะเข้าได้ไหมหลังบาง้านอีน้อยๆเล่นน้ำน,นิดนึงโอ้โหทางเข้าบ้านค่อยมันไม่มันไม่ใช่วันที่เปิดโอ้ยโอ้ยหนูไม่หนูลืมเอาขนมปังมาอีกแล้วเห็นไหมเดี๋ยวหนูไปโกหก เงินอ่ะหลังบ้านนวนดาเลยเดี๋ยวไปหาเพื่อนสาวกันเฮ้ยยงไว้สิกแล้วนะเฮ้บบยยองอะเฮ้ยย่บบยาเห็บย่าคือกี้จ้ะ En Ja? Jouw is daar. <laughs> Wat heb je gedaan? Zo, so, oh, in ben a... uit. Hoi, Maisha. Alles goed? Ja, yeah, wow. Oh. Lekker weer, hè? โอ้ยห่้ยหายมาละอีนหน่อยเพื่อนสาวหนูน่ารักไหมหนูตบมือนางตบมือนางน่ารักกันน้องชายนางอันโมวยเพื่อนบอกลิปสติกสวยมวยมวยอะเคลือกนุ่นน้องชายนางแอนน่าแฮปยูลิคุคิดต่ะเาะวันแฮปเยฟันดักพินักกัส Pinakas Cas, à vía? yo, yummy yummy. Anh lấy bút sáp. Dạ. mooi sáp địt je kleur? what have you found out eater? Cà Oh cà need eat à? Have you new. Wow. Này, need clean mồi, That is need leaf. Ze wil klimmen? Dat macht... is mag niet. Dat mag wel. Nee, ben je zo stout? Nee. Je wilt. Nee. <laughs> Ben De je aapje? Mag... Maar mag wel voor mama is. Nee, dat is gevaarlijk, mei. Dat is gevaarlijk. Dat mag je zo niet doen. Nee. Dat is echt gevaarlijk. gevaarlijk. Ook... Hebben jullie heb geen zwembad vandaag? Ja. Huh? Goed slaap. โรเตวสวิมบัต์ย่าย่าสวิมบัตอีกครับคือสิ่งคิดเอ่อย่าสวิมเบอร์เป็นโฟโต้มาเกะโฟโต้ไบยโฟโต้เพื่อนถามอะไรของมึงเนี yeah. yeah. yeah, uh ่ยอะไรเงี้ย Hmm. En heb je nieuw? Hij gaat aan slaapbot en de goede slaapbot vanavond. Ja. Ja. Wat heb je achter dan? Dat. Hoi meid. Wat is dat? dat? Wat is dat? Ketting, mijn ketting. Ik heb dat ook. Ja? Welke? Veel. Zeg je wilt klimmen. Ja, dat is. ze. Ik zei, dat mag toch niet. Ze zeg, dat mag wel voor mama. Ik zeg nee, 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 dat kan niet. Dat ben jij aap. Dat ben jij aap als je klimt. Aap. Tekening. Tekening? Ja. Dat is ook een tekening. Ja. Alles ja. goed, maar hebben jullie geketen vandaag? Geen zwembad vandaag. Geen zwembad. Het is lekker mooi weer, hè.

Nee, nee, natuurlijk niet. Natuurlijk niet. Ja, Nee, dat is niet lief. Ja. Toch een... Dat is de, de, de meisje, lieve meisje, dat toch ja. niet doen. Alleen ja. maar aapje. Ja, dat is even een losse tand. Ja? ja, nou, kijk. Oh jij? Welke? Deze. Eeg. Ja, dat komt toch nieuw hoor. Ik kom toch echt nieuw hoor. Ja. Jij bent nog jong. Bent <laughs> ja, ik ben ouder dan jij. Ik ben niet meer meisje, ik ben ja. Dat is dan. Ja. Klein hier aapje. Ja. Niet je grote t-shirt. Ik heb toch broek zelfs, de jij. Zie? Maar dat is niet lief, niet meer doen na, om te klimmen, ja? Dat is gevaarlijk, meisje. Echt gevaarlijk. เนี่ยหมุดจะรีบเซนด้วยโอ้เพื่อนหนูนอนทุกคนดูเพื่อนหนูนอนนุ๊เขานอนสบายใจมากอะ่ะแต่หนูลืมขนมมาให้เขาไปแล้วหลานสายไปโอ้ยยองสเนลล่าสเนลล่าสเนลล่าด้วยความสุขของมันสี ความสุขของลิงนั่นแหละอีลิงน้อยนะข้างๆบ้านนะดูยดูยด้วยเอ้ยสะอุกละนี่ไงลามเบอเดอร์ออกดอกแล้วแต่ต้นนี้เขาเรียกต้นอะไรอะบ้านเราอะเรียกไม่ถูกเรียกไม่ถูกจริงๆแล้วหนูจะเข้าบ้านเลยไหนมนีออ่อีฟอ,อีแม่ข่อ <c oughs> ยข่อยบ่ได้กุญแจเฮื่อมากข่อยตรงเขาทั้งหลัง โอ้ยจะได้ได้ได้อยู่หาทางเข้าอยู่ <c oughs> กุหลาบสีก็มาละสิก็มาละสีโอ้ยรถน้นต้นใหม่ยังไงหลกรถก็ถือกัน